เฮ้ยไปไหน
มันคมมันคมทุกนี่
ไม่ทำหรอก ตายแล้วบอกไอ้
เลย อีก
รอแหลกมันไหลไปทุกนี่นะมันคมมันคมไอ้ยิงมันดาวสองเถอะโอเคเห็นละตัวนึง
บ้านสลิงละ
Cooldown อยู่
Double kill.
กระสุนได้เบิร์ดวะฮะ
เฮ้ย โอ้ยตรงไกลๆยิงน้อง
Triple kill.
เฮ้ยหลังเขาหลังเขาละ
ตีมันบ่นี่
หลังเขาหลังเขา
ได้บ่ไอ้
มันชูกับลงไม้ใช่ไหม
Quadra kill.
ไผ่พ่อมีเหรียญเขาดันไปชุบข้างหลังปะไอ้มีรอยหนึ่ง
น้องมีน้องไปเองไอ้อยู่นี่
ไปดันชุบกันไป ได้หาเก็บกระสุนกันไอเหลือ12 นัดหนึ่ง
มา น้องเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงนะไอ้ไก่
บ้านวะ นาเนี่ยถือว่ามาชุบแล้วมาชุบแล้ว
เน็ต เน็ตน้องปิงเปลี่ยนเน็ตมา
เออ
สวย
Dominating.
สวย
น้องไปเก็บของแซ่บ
บึงทั้งฝ่านะสัว มีตัว150กำลังฮิตกันอยู่
มีตัวล่อง ไม่ค่อยบักว่ะ
หลัง airdrop ดาวหนึ่งเหลือ airdrop เหลือ airdrop แสง airdrop แสงยังเหลือ บนบ้านมีตัวหน้าบ้านสูมันดันมาไว้แล้วเห็นนะ ทำไม สายบักคุ้ยเอ้ยบลูตีมูอยู่ข้างหลังบักคาเนี่ยเขามีมูบักปอบ ดมฮัมกูนี่ airdrop ไอ้ว่าสม ไอ้ว่าสมไอ้ว่าสมแล้วล่ะระวังนะเจ็บอยู่เจ็บอยู่ แต่มุมยิงยากว่ะ
Unstoppable.
แตกเลย จะจือบักปอบ โอเคคันเขายึดของได้เขาเล่นมุมอันเนี่ยมุมเนินเนี่ยน้ำเบาเมกอะ มุมน่ะเขาจะได้เปรียบมีตัวหนาอีกแล้ว เอางี้กูดีได้บักปอบนี่ เอายิงลงไปเห็นนะ ว่าจะไปเก็บของกันเถอะว่าอะไรวะ ถอยเกาหลัง ขาตัวตายป่ะเมก ซุปเปอร์ได้
ไม่บักอะ
บ๊บักละ
ได้ยินน้องบอก
ใจเย็นนะ ใจเย็น เฮ้ยเร่งบ่ได้วะ เขาต้องดันเลนขึ้นฟังพี่แล้วนะระวังนะ ข้างบนดาวบาเมกขึ้นไปได้มองนี่ระวังนะ
พบศัตรูแล้ว
ขันซ้ำได้นะระวังนะไอ้ไม่ชุบเจ้าของสู มองมากแดงเลยอ่ะมันดาว สวยเอาของมาเคลื่อนสองตัวนะเคลื่อนสองตัวนะ
Rampage.
ตรงนี้โต้ตอบได้
เคลื่อนสองตัวนะ ไปเล่นเนื้อน้ำเมาเบกเลยฮะสวยดีไว้ดีไว้ไปละ เล่นเนินเลยเรา Let's go yes how yes from บักไอ้วอบักไอ้วอเหลือนอกบอกเหลือ ไปเล่นเนื้อเนาะสูบอกมองเคลื่อนนะบอกเคลื่อนนะ เขียนนะ เขียนเก็บไหลเขียนเก็บไหล สวย ตามมามันตามมามันสวย น่าจะเหลืออีกอยู่นะเหลืออีกอยู่นะ เหลือนอกหมอกนอกหมอก
Killing spree.
แตก โอเค ขึงไว้ขึงไว้ ขึงไว้ควร สวยสวย ขึงไงฮะเวลกวดเวลกวด โอเคเล่นมุมเนื้อนี่เราไปก่อนฮะ มุมเนื้อเนี่ยเขาจะได้เปรียบหามุมสูงขึ้นไว้ ปาดสงครามโลกกันเว้ย M4 กับ M60
ไอ้มีตัวลง
สุดระยะ
ไปตรงนั้น
อยู่ในตู้ในตู้ ในตู้ในตู้ ในตู้แต่ว่าไอ้วอส้มดาวหนึ่ง ในตู้ตัวหนึ่ง เอาละจังหวะนี้บ่าวแม็กวิ่งเข้าไป บ่ไต่เขาอีห้อนี่
Killing spree. Killing spree.
เอา ว้าว You say how yes from yes sir <laughs> เออ นี่ละสปอร์ตสมรภูมิมันเดือดจริงๆนะบอกเลย